วันนี้พบกับนานะคะแล้ววันนี้เราอยู่กับบูธ Rena ware นะคะ วันนี้นาจะมาลองแนะนำนะคะ ให้เรารู้จัก Rena ware มากขึ้นนะคะ Rena ware นะคะจะมีชื่อเสียงในด้านของผลิตภัณฑ์เครื่องครัวนะคะ เครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักคุณสมบัติเครื่องครัว Rena ware กันมากขึ้นนะคะ ค่ะผลิตภัณฑ์ Rena ware นะคะอันนี้จะเป็นชุดนะคะ เป็นชุดที่มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือชุด Zylstra นะคะ ซึ่งเป็นชุดที่มีนวัตกรรมและโครงสร้างหนาพิเศษ ห้า ชั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ Rena ware ทำจากสแตนเลสนะคะ สูตรเดียวกับเครื่องมือแพทย์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสแตนเลสแท้ซึ่งมีโครงสร้างหนา ห้า ชั้น ไม่ลอกไม่ดำและไม่เป็นสนิมนะคะตัวนี้ออกแบบด้วยนวัตกรรมนะคะ ด้วยหลักกายศาสตร์นะคะทำให้การจับนะคะค่อนข้างกระชับมือนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายสะดวกเวลาเราใช้ภายในครัวนะคะ สังเกตว่าภาชนะ Rena ware นะคะ ทุกใบทุกชิ้นนะคะ ถ้าสังเกตดูด้านในนะคะ จะไม่มีน็อตอยู่ด้านในภาชนะเลยนะคะ นี่คือการทำความสะอาด Rena ware ก็จะง่ายมากเลย ที่ด้วยโครงสร้างหนาพิเศษถึง ห้า ชั้นเนี่ย นอกในเราเป็นสแตนเลสแท้นะคะ แต่ว่า สาม ชั้นตรงกลางเราจะเป็นอลูมิเนียมบริสุทธิ์และอลูมิเนียมอลลอยนะคะทำให้กระจายความร้อนได้ดี เวลาคุณลูกค้าปรุงอาหารด้วยภาชนะ Rena ware ก็คือจะสามารถปรุงอบเสิร์ฟเก็บได้ในภาชนะใบเดียว ที่สำคัญก็คือว่ารูปแบบของการกระจายความร้อนของเรานะคะทำให้ร้อนทั่วถึงนะคะ และทำอาหารได้อย่างพิถีพิถันนะคะ ภาชนะ Rena ware ขึ้นชื่อมากเลยในการปรุงอาหารแบบ waterless cooking นะคะ หรือว่าการปรุงอาหารโดยใช้น้ำน้อยนะคะ ด้วยกรรมวิธีของ Rena ware นั่นเองนะคะ ก็คือว่านะคะมีฝาพิเศษนะคะของเรานะคะ ฝาของเราจะเป็นกล่องเก็บไอน้ำนะคะ มี สาม ฟังก์ชันอยู่ด้วยกันนะคะ ฟังก์ชันของเรานะคะ ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ สมมุติคุณลูกค้าต้องการปรุงอาหารนะคะ Rena ware ปรุงได้ทุกอย่างในใบเดียว ไม่ว่าจะเป็นปรุง นะคะ อบเสิร์ฟเก็บนะคะ ปรุงได้ทุกอย่างอย่างเช่นนะคะ อบทอดปิ้งเผาต้มตุ๋นนึ่งย่างนะคะ ด้วยฟังก์ชันพิเศษนี้ สมมุติคุณลูกค้าต้องการทอดไก่นะคะ ในภาชนะ Rena ware นะคะ คุณลูกค้าวางไก่ลงไปในภาชนะ เพียงแค่เปิดมาฟังก์ชันตัวนี้นะคะ เป็นฟังก์ชันระบายอากาศนะคะ คือเครื่องหมายถูกตัวนี้ ฟังก์ชันระบายอากาศตัวนี้จะทำให้อาหารของคุณลูกค้านะคะ ทอดแบบแห้งนะคะ สกรีนน้ำมันออกมานะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำมันแม้กระทั่งทอดเนื้อสัตว์นะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากจะเปลี่ยนมาเป็นฟังก์ชันต้มตุ๋นนะคะ ที่ต้องการความเปื่อยของภาชนะนะคะ คุณลูกค้าก็เปลี่ยนมาเป็นฟังก์ชันล็อกนะคะ ซึ่งฟังก์ชันล็อกตัวเนี้ยจะช่วยให้อาหารของเรานะคะ เปื่อยได้เร็วขึ้นกว่าหม้อธรรมดาถึง สี่ เท่านะคะ ต่อมานะคะ ในในภาชนะเดียวกันนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถนะคะปรุงอาหารเป็นลักษณะคือสมมุติเราต้องการความจุยซี่ของอาหาร แต่เราต้องการการทอดด้วยนะคะ อย่างเช่นคุณลูกค้าจะทำ สเต็กนะคะ คือต้องการอาหารคือแห้งนะคะ แต่มีความจุยซี่ของอาหารด้วยนะ คุณลูกค้าเปิดมาฟังก์ชันนี้เลยค่ะ เป็นฟังก์ชันไอน้ำนะคะ ตัวนี้จะช่วยนะคะทำให้คุณภาพของอาหารของเรานุ่มขึ้นมากเลย ภาชนะใบเดียวปรุงอาหารได้ทุกอย่างนะคะ อบทอดปิ้งเผาต้มตุ๋นนึ่งย่างนะคะ แม้กระทั่งเราทำอาหารประเภท waterless cooking นะคะ อย่างเช่นใช้น้ำน้อยนะคะ ต้มผักไม่ต้องใส่น้ำนะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ รินน้ำทิ้งออกจากผักทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถตั้งไฟได้ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้น ก็จะได้ผักที่เขียวกรอบและน่ารับประทานมากเลยนะคะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มใช้น้ำน้อยนะคะ การทอดแทบไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะแม้หรือแม้กระทั่งการต้มตุ๋นทั่วไป ซึ่งเปื่อยกว่าภาชนะธรรมดาทั่วไปนะคะ ถึง สี่ เท่านะคะ นอกจากนั้นเมื่อคุณลูกค้านะคะปรุงอาหารปรุงอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการเสิร์ฟนะคะ ภาชนะรีนาแวร์นะคะ สามารถวางเสิร์ฟนะคะ บนโต๊ะอาหารได้เลยนะคะ ลักษณะนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า ภาชนะร้อนๆนะคะ จะทำให้ฝาของเรานะคะ เป็นรอยนะคะ ตัวนี้วางไปตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถวางเสิร์ฟบนบนบนโต๊ะอาหารได้เลยนะคะ หลังจากเสิร์ฟแล้วทานเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเก็บอาหารที่รับประทานไม่หมดนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเปิดเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันล็อกนะคะ กลิ่นไม่ออกเลยนะคะ เข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้เลยนะคะ ปรุงอบเสิร์ฟนะคะ ที่สำคัญคือเก็บวิธีการเก็บภาชนะรีนาแวร์ง่ายมากเลยนะคะ เราสามารถวางซ้อนภาชนะกันได้นะคะ ก็คือสามารถเก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็วางซ้อนๆกันภาชนะนะคะ ไว้ในครัวได้เลย ใช้ที่จัดเก็บน้อยมากนะคะ เพียงแค่กระดาษ เอ สี่ เท่านั้นก็สามารถเก็บทั้งเซตนี้ได้หมดแล้ว